สวัสดีครับนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมครับ
ครับ วันนี้วันอาทิตย์เนี่ยนะ เมื่อวานผมไปนั่งสภากาแฟมา เขา
อ้าว
คำถามกันอยู่เหมือนกันนะ ว่าเอ้ยมันจะมีการยุบสภาจริงเปล่าน้าว่าไง
ครับ จริงๆเรื่องเนี้ยเรื่องยุบสภาผมเคยพูดกับนาทีแล้วตั้งแต่ถ้าจำได้นะประมาณสักสามสี่ครั้งที่แล้วสามสี่วันที่แล้วที่เราบอกว่ารัฐบาลเนี่ยมันอยู่กันด้วยความระแวงก็บอกว่าเหมือนกันยิ้มยิ้มกันอยู่เนี่ยนะกินข้าวกินข้าวเนี่ย
เออ ครับ
เออเรื่องยุบสภาเนี่ยผมพูดว่ามันเป็นไม้ตายสุดท้ายถ้าในกรณีที่เพื่อไทยคิดว่าตัวเองเข้าไปไม่รอด
อืม อืม
ก็ก็ยุบเพราะว่าถ้าเขาไม่ยุบเนี่ยเออมันก็พูดง่ายๆคืออ่าเอาใหม่นะครับถ้าเขาไม่ยุบแล้วเสร็จแล้วมันนำไปสู่การยุบพรรคโดยเออโดยโดยศาลก่อนเนี่ยเขาจะไม่เหลืออะไรเลยงั้นถ้ายุบสภาเนี่ยมันก็จะเป็นไม้สุดท้ายก่อนที่อ่าก่อนที่เขาจะหลุดลอยไปทั้งหมดใช่ไหมแต่ว่าตอนเนี้ยกลับมาถามดูว่าทำไมผมมาพูดเรื่องยุบสภา
ยุบพรรค อ่า อ่าฮะ
คือผมมองว่าเขาเอาไว้เป็น เป็นไม้สุดท้ายแล้วก็เอาไว้ขู่เอาไว้ขู่แต่อย่าลืมว่าตอนเนี้ย
อืม อืม
คือเขายังไม่ต้องรีบร้อนยุบหรอกครับเพราะอะไรไหมฮะเรื่องของศาลเรื่องของอะไรเนี่ยโอ้ยกว่าจะ กว่าจะสะเด็ดน้ำอ่ะอีกอ่ะผมคิดว่าเร็วสุดนะ อีกหลายเดือนอ่ะเอาอย่างอีกสามสองถึงสามเดือนแต่มันก็มีกระแสมาพูดทำนองว่า
อืม
เอ่อพรรคแพทองธารเนี่ยไม่ใช่พรรคแพทองธารรัฐบาลแพทองธารเนี่ย อาจจะไปก่อนเอออาจจะไปก่อน
เออใช่ใช่ใช่
แต่ผมถามว่า มันเอาง่ายๆนะนะตอนนี้เรื่องเนี่ยที่เอ่อธีรยุทธ์เข้าไปยื่นเนี่ยนะครับ
ครับ
อ่ะโอเคกกต แล้วก็จะไปที่ตัวศาลศาลรัฐธรรมนูญใช่ไหมครับ
อ่าคนละกรณีนะ
ซึ่งทั้งหมดเนี่ยเออซึ่งทั้งหมดเนี่ยมันอันนี้มันกำลังหมดตุลาพฤศจิกา มันไม่มันไม่น่าจะเร็วมากอ่ะพูดจริงเพราะว่ามันต้องไต่สวนมันต้องพูดกันอีกเยอะแยะใช่ไหมครับอ่าเรื่องชั้นสิบสี่เนี่ย
อืม
ผมว่าอ่ะกว่าจะไปหาข้อมูลจากแพทย์จากอะไรอ่ะก็ไม่ไม่ง่ายหรอกโอเคต่อให้คนเชื่อว่าทักษิณไม่อยู่ต่อให้ใครเชื่อว่าทักษิณแต่ว่ามันก็ต้องมันไม่ใช่เอาความเชื่อไงมันต้องไปเอาหลักฐานมา
อืม
ซึ่งไอ้ตรงหลักฐานเนี่ยก็คงยื้อกันพอประมาณใช่ไหมครับ แต่ว่าก็อันนั้นเป็นเรื่องน่าเป็นห่วงทีนี้เรื่องอ่ะเอาง่ายๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องเอ่อ แก้รัฐธรรมนูญซึ่งอันนั้นก็รู้อยู่แล้วว่าพรรคร่วมรัฐบาลเนี่ยไม่มีใครไปทางเดียวกับเอ่อพรรคเพื่อไทยเลยใช่ไหมครับ
เพื่อไทยอืม
มีพรรคเดียวที่ไปกับเพื่อไทยได้ก็คือประชาชน
ประชาชน
ซึ่งเออก็มีพรรคเดียวที่ไปได้ แต่ทีนี้นะไปดูนะจริงๆมันมีหลายเรื่องนะพอพอผมเข้าไปดู เวลาวันที่เราดูข่าวอ่ะแล้วบางทีเราดูตอนที่เขาอภิปรายกันเนี่ยหรือเขาที่เขาแถลงอะไรกันเนี่ยนะครับเราก็จะไม่ได้ลงไปดูรายละเอียดใช่ไหมแต่พอเรากลับมานั่งตรวจข่าวอย่างเวลาผมทำหน้าที่บกก็ต้องมานั่งดูว่าน้องมาส่งประเด็นอะไรไปบ้างใช่ไหมฮะ
อืมอืม
เอ้ยจริงๆเรื่องพรบเกี่ยวกับที่ดินที่เดินเลยเนี่ยก็ก็แก้กันหมดอันนึงอ่ะซึ่งผมมามามาคลิกตอนหลังจากหลังจากเมื่อวานหรือว่าวันก่อนหรือวันสองวันเนี่ยนะครับ กรณีจำได้ไหมเรื่องที่พรรคเอ่อพรรคเสหนูอ่ะ ไอ้เรื่องเกี่ยวกับ
ภูมิใจไทย
การเอ่อการการที่จะทำเรื่องเกี่ยวกับที่ดินที่เดินทั้งหลายเนี่ยที่บอกต้องตอนแรกต้องแยกเป็นยี่สิบต้องทำยี่สิบแปลงก่อนต้องคอยขออนุญาตอะไรประมาณเนี้ยตอนหลังเสี่ยหนูกลับมาบอกว่างั้นไม่เอาแล้วเอาสิบแปลงเหมือนเดิม
อืม อืม
คือคือคือจริงๆตอนเนี้ยเรื่องนี้ผมว่าคนเนี่ยไม่ค่อยไม่ค่อยพูดถึงเลยขนาดเราอยู่กับเราอยู่กับข่าวเนี่ยบางทีเรายังไปสนใจเรื่องนู้นเรื่องนี้เรื่องนั้นแล้วลืมมาดูเรื่องนี้นะเรื่องที่ผมพูดเนี่ยเพราะว่าตอนที่เศรษฐาอยู่เนี่ยมันมีการพูดเรื่องนี้แต่ว่ามันบอกต้องยี่สิบแปลงใช่ไหมแต่ตอนหลังเสี่ยหนูบอกไม่เอาละเอาเอาเหมือนเดิมอ่ะพอเปลี่ยนรัฐบาลปุ๊บคือก็กลับมาเลยอ่ะใช่ไหมอันนี้ผมว่ามันเป็นอะไรจุดจุดแตกหักอยู่เยอะนะนะ
ครับ อืม
ใช่ไหมอันนี้ไอ้เรื่องแก้กฎหมายอันนี้ก็แน่นอนอยู่แล้วหนึ่งหนึ่งสองใช่ไหมครับ
ไม่เอา
เพราะฉะนั้นเออผมเนี่ยผมก็เลยมองว่า อันนี้ผมมองแบบผมนะคือถ้าเราจะต้องตายเดี่ยวนะก็ไม่ต้องตายเดี่ยวถือเรื่องอะไรอ่ะจริงป่ะฮะก็ไปด้วยกันหมดแหละใช่ไหม
<laughs> ขู่ไว้ก่อนนะ <chuckles>
เออก็ต้องไปด้วยกันหมดเพราะว่านาจำสมัยบรรหารได้ใช่ไหม
อ่า
บรรหารศิลปอาชาตอนที่เออบอกว่าเออเออไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ยุบสภางั้นเดี๋ยวไปลาออกลาเอิกอ่ะ
อ่า
อ้าวผมก็ถามว่าอ่าทุกคนก็ไปรุมด่าบรรหารผมก็ไปรุมด่าเขาเรื่องอะไรฮะก็เรื่องอะไรฉันจะตายคนเดียวอ่ะใช่ไหมเออไม่ไม่ตายคนเดียวอยู่แล้วแต่ทีนี้ประเด็นคือตอนนี้ผมว่ามันต่างจากยุคหลายๆยุคที่ผ่านมาเยอะเพราะว่าถ้าเลือกตั้งตอนนี้นะครับผมว่าก็ไม่ต้องหวังหรอกว่าพรรคเพื่อไทยจะมาเป็นอันดับหนึ่งอะไรประมาณนี้ซึ่งโอเคอาจจะมาหนึ่งก็ได้อะผมผมยังมองว่าถ้าเขาจะมาเป็นหนึ่งนะอันนี้ผมตัดผมตัดประชาชนออกไปก่อนนะครับคือประชาชนเนี่ยยังไงอ่ะเขาคงมาเยอะอยู่แล้วเพราะเด็กมันเยอะใช่ไหมครับแต่ว่าพรรคเสี่ยหนูก็คงไม่ยอมที่จะมาแบบลำดับหกเจ็ดห้าหกเจ็ดอะไรไม่มีทาง
อ๋อ <chuckles> อืม อืม
ก็ต้องแบบซื้อกันแหลกถามว่ามันก็พูดทุกคนก็พูดเหมือนกันอย่างเงี้ยนะครับบอกว่าครั้งที่แล้วตอนรัฐบาลเศรษฐาเนี่ยก็โอเคได้อะไรมาบ้างนึกออกไหมครับได้อะไรมาบ้างขณะที่งบประมาณมันออกมาช้ามากใช่ไหมแต่สำหรับรัฐบาลแพทองธารเนี่ยงบประมาณมันเพิ่งออกนะนะนี่มันเพิ่งตุลายังไม่จบตุลาเลยนะเพราะงบมันเพิ่งหมดไปเมื่อกันยาจริงป่ะเออถ้าจะยุบสภาอ่ะสมมติผมผมเอาง่ายๆนะจะยุบสภาอีกสักเดือนหนึ่งปลายเดือนพฤศจิกาผมถามว่าคุณได้อะไรสักกี่บาทวะ
อ่า <chuckles>
เออคือคือผมพูดอย่างนี้โดยตรงๆแล้วกันนะคุณผู้ชมอาจจะงงว่าเฉลิมชัยมันพูดอะไรของมันเนี่ยคือการเมืองไทยอ่ะมันเป็นการเมืองที่ที่มันมันอยู่เพราะเงินมันไม่ได้อยู่เพราะอะไรหรอกครับ
อืม อืม
ใช่ไหมฮะงั้นผมถามว่าเอาเนี่ย time frame ที่เรากำลังคุยอะนะตุลานี่ยังไม่หมดเดือน
ใช่
คืองบประมาณที่มันจะได้เป็นเนื้อเป็นหนังเนี่ยมันต้องให้ทุกอย่างเนี่ยโอเคเซ็นเสร็จแล้วก็ต้องมีการเบิกจ่ายอะไรมันถึงจะได้เงินจริงป่ะนะ
อืม
ไอตอนที่ทำงบประมาณเนี่ยมันก็เห็นตัวเลขก่อนอะแต่มันยังไม่ได้ตังค์เออเนี่ยผมก็เลยมองมองว่าไอ้เรื่องยุบสภาเนี่ย คนที่อยากให้ยุบมากที่สุดอะตอนเนี้ยนะผมว่าประชาชนพรรคประชาชนนะไม่ใช่ประชาชนทั่วไป
อ้าวเหรอ <chuckles>
อ้าวแหมนะคือถ้าเขายุบเนี่ยเขาพูดจริงๆคือพรรคประชาชนเนี่ยถ้าจะพูดยังไงก็แล้วแต่ผมว่าเขาใช้เงินในการซื้อเสียงอะไม่มาก
อืม
คือใช้หรือไม่ใช้เนี่ยผมว่าทุกพรรคใช้เงินหมดแต่ว่าจะใช้เพื่อซื้อเสียงหรือใช้เพื่อกลยุทธ์อื่นแต่ไอการจ่ายเงินเป็นหัวหัวเนี่ยผมเคยคุยกับเด็กๆที่มันเลือกพรรคประชาชนเนี่ยนะหรือพรรคก้าวไกลอะบอกว่าไม่ได้ตังค์เลยไม่เคยได้ตังค์เลย
อืม
ก็ผมก็เลยคุยคุยไปเล่นๆแซวไปเล่นๆบอกว่าแหมก็น้องก็เห็นเขาเป็นดาราเกาหลีอยู่แล้วน้องจะไปเอาตังค์เขาทำไมล่ะเพราะปกติน้องก็ต้องเสียเงินไปดูดาราเกาหลีนะเพราะเวลาดาราเกาหลีมาเมืองไทยอ่ะเห็นพวกน้องนู่นแหกไปนู่นน่ะสนามบินไปรอเขาตั้งแต่ตีสองอ่ะเครื่องลงเครื่องบินเขาลงหกโมงเจ็ดโมงอ่ะน้องไปรอเขาตั้งแต่ตีสองอะไรประมาณเนี้ยคืออันนี้ผมก็พูดเล่นๆนะแต่หมายถึงว่าพรรคเพื่อไทยอ่ะเขาคงอยากให้ยุบเอ้ยประทานโทษพรรคเพื่อไทยอ่ะไม่อยากยุบ
อา ประชาชน อืม
แต่เป็นการขู่ว่าจะยุบแต่คนที่อยากให้ยุบอ่ะคือพรรคประชาชนแต่ก็ไม่ได้หมายว่าเขาจะมาเป็นแลนด์สไลด์นะ
อืม
แต่เขาก็ได้อ่ะนึกออกไหมเออเขาก็ได้แต่น้าก็ต้องนึกอ่ะเหมือน
ทีนี้มันจะมีมีข้อโต้แย้งหรือเปล่าว่า กรณีพรรคประชาชนเนี่ย
เออน้าลองดู อืม
เอ่อ เขาเคยเหมือนกับเป็นการบอกสัญญาณกับสังคมทั่วไปว่า เขายึดมั่นในระบบรัฐสภา ถูกไหม?
อันนี้ก็ยุบสภาในงานรัฐสภาไง
ไม่ แต่ก็จะอ้างงี้ว่า อ้าว แล้วสภาทำอะไรผิดอะ
อ๋อ อ๋อเข้าใจคือไม่ไม่แต่ถึงเวลาเนี่ยผมมองแบบในเชิงในเชิงการเมืองนะครับคือคนเนี่ยเวลาสมมตินะบอกว่ายังไงฉันก็ยึดมั่นยึดมั่นอะไรก็แล้วแต่แต่ถ้าเขาได้ประโยชน์เนี่ยผมว่าเขาก็เออนะไม่เป็นไรเพราะตัวเองได้ประโยชน์ใช่ไหมแต่เขาถ้าเขาเสียประโยชน์อย่างเช่นอ่ะผมถามว่าผมถามว่าไอ้กรณียุบพรรคอ่ะ
อา <chuckles> หยวน ๆ <chuckles> อา อืม
มันไม่ได้มาจากรัฐสภาหรอวะมันคือโอเคมันเป็นมันเป็นเรื่องที่สภาไม่ได้เป็นการตัดสินนะแต่ทั้งหมดมันเป็นกฎหมายแต่เขาจะอ้างตลอดเวลาว่ากฎหมายนั้นมันมาจากรัฐประหาร
ใช่ อา
ใช่ไหมแต่ว่าผมพูดจริงๆกระบวนการตรากฎหมายเนี่ยอ่ะโอเคถ้าถ้าฟังแบบประชาชนพูดพรรคประชาชนพูดก็รับได้ว่ากฎหมายนั้นนะมันมาในในช่วงที่มันเป็นการรัฐประหารแต่ว่าการจะมีกฎหมายอะไรออกมาเนี่ยมันก็ไปผ่านไอ้พวกสสกลุ่มหนึ่งซึ่งไอ้พวกรัฐประหารมันตั้งมาแหละใช่ไหมคือมันก็ผ่านกระบวนคือพูดง่ายๆคือกระบวนการนิติบัญญัติเนี่ยมันมาจากนิติบัญญัติแต่จะเป็นนิติบัญญัติที่มาโดยสมาชิกที่มาโดยเทพหรือมารอันนี้ก็ว่ากันใหม่
อันนั้นพูดง่ายไงพูดง่ายอืม ครับ อืม
ใช่ไหมแต่ผมมองว่าอย่างเช่นสมมติพรรคประชาชนหรือพรรคก้าวไกลบอกว่าไม่เห็นด้วยกับพรรคหมายถึงว่าไม่เห็นด้วยกับกฎหมายต่างๆนานาที่พวกเผด็จการทำไว้อะไรอีตอนเลือกตั้งอ่ะมันก็เป็นกฎหมายที่มาจากเผด็จการนั่นแหละ
ครับ นั่นสิ
แต่เวลาเขาชนะเขาก็เขาก็ถือว่าเขาโอเคไง
เขาก็เงียบไป
เออก็นี่ไงก็ผมบอกนี่เป็นเรื่องปกติสำหรับการที่เออเราเล่นการเมืองแล้วเสร็จแล้วการเมืองเนี่ยมันให้ผลกับเราในเชิงเชิงที่เราได้ประโยชน์อะนะ
อา ใช่
เราก็จะเราก็จะปิดปากจริงป่ะครับ
จริง
เออนี่เป็นเรื่องปกติเพราะฉะนั้นผมก็จะบอกว่าตอนเนี้ย ถามว่าเพื่อไทยอยากยุบไหมผมว่าจริงๆเขาก็ไม่อยากยุบหรอกเพราะเขาก็เหนื่อยอีกนะเสียตังค์เสียเติงแล้วก็เอาง่ายๆ
อืม
เอ่อถามว่ามีคนบอกว่าเนี่ยเนวินกับกับเอ่อทักษิณเนี่ยเขาจูบปากกันแล้วผมบอกว่าไม่รู้ว่าผมก็ไม่เห็นฉากจูบปากนะแต่การที่เนวินไปคุยกับทักษิณที่บ้านจันทร์สองล่าเมื่อประมาณสักสามอาทิตย์มาแล้วเนี่ย
อืม
ผมว่ามันเราไม่เห็นไงเราก็เราเราก็ไม่รู้เขาพูดอะไรกันมากนะแต่เราเห็นว่าการไปบ้าน แต่อันที่สองคือผมก็ยังยืนยันเหมือนเดิมว่าเนวินปัจจุบันเนี่ย เขาไม่ได้อยู่ในสถานะที่เป็นลูกไล่ของทักษิณแล้วไง
อ่าใช่
เออผมผมไม่เชื่อว่าเขาเป็นลูกไล่ใช่ไหมครับคือถ้าเขาอยากจะเป็นลูกไล่จริงๆนะ เขาก็ไปรวมพรรคกันก็หมดเรื่อง
อืมก็จบ
<laughs> จริงไหมเออไปรวมพรรคกันแล้วก็ไปต่อรองแต่ว่าผมว่าเขาไม่ไปแบบนั้นแล้วล่ะเพราะอะไรไหมถ้ายิ่งเอาตัวเข้าไปอยู่ในพรรคเพื่อไทยการต่อรองจะยิ่งยากลงยากมากขึ้นอ่ะเพราะว่าเขาจะอยู่ในสถานะที่เป็นผู้ที่ด้อยกว่า
อืม ใช่ เป็นลูกจ้าง
ใช่ไหม เอออะไรประมาณเนี้ยเพราะฉะนั้นประเด็นคือผมว่ามันดูการเมืองตอนเนี้ยนะ มันก็มีหลายต่อหลายต่อหลายอย่างซึ่ง
อืม
ผมก็ไม่เอาง่ายๆผมยังไม่คิดว่ามันจะยุบสภาเร็วๆนี้แต่อะไรก็เกิดได้ถ้าสมมุติพรรคเพื่อไทยมันแบบเพลี่ยงพล้ำมากๆเนี่ยผมว่าก็ตายคือตายตายด้วยกันหมด
อ่า
แล้วเดี๋ยววันหน้าว่ากันใหม่ว่าจะว่าใครจะได้เกิดก่อนกันอะไรประมาณเนี้ย
อืม ครับแต่ว่าปีนี้น่าจะไม่มีนะยุบสภา
เออแล้วน้ามองไงล่ะน้ามองไง มันก็พูดยากมากนะเพราะอย่าลืมว่าอีกหกสิบวันนะ
เออ
อีกหกสิบวันกว่าจะสิ้นปีนะ
อะไรนะก็เกิดขึ้นได้นะ
เออเพราะว่าเวลาอะไรมันเกิดขึ้นเนี่ยมันไม่ใช่หมายความว่าต้องรออีกสองเดือนสามเดือนคือบางทีเวลาสถานการณ์มันเกิดเนี่ยในเชิงการเมืองอ่ะนะก็เห็นอย่างที่เราทำงานกันมาตลอดเนี่ยว่าเฮ้ยเวลา เอาเท่านี้เอาง่ายๆอ่ะตอนตอนสมัยเอ่อยุบไม่ใช่ยุบเอ่อที่จะเศรษฐาจะหลุดตำแหน่งอ่ะ
กับ
ทุกคนก็มองว่าฉลุยใช่ไหม ทุกคนก็มองฉลุยแต่พึงว่าปึ้ง ใช่ไหมมันไปเลยอ่ะ
มันเปลี่ยนเลยอืม
ซึ่งเออเราก็บอกว่าบางทีในเชิงทฤษฎีในเชิงแนวคิดในเชิงอะไรก็แล้วแต่เนี่ยหรือแม้กระทั่งเวลาเราเป็นนักข่าวเนี่ยเวลาเราจะเขียนข่าวเนี่ยเราก็อาจจะไม่ค่อยกล้าคิดเองสำหรับเวลาเราเขียนข่าวใช่ไหมครับ
อืมอืม
เราก็จะไปถามอีพวกแหล่งข่าวไม่เอาง่ายๆไอ้ตอนที่จะยุบไม่ใช่จะยุบตอนที่จะเอ่อเศรษฐาจะหลุดเนี่ยไม่มีไม่มีนักการเมืองคนไหนเลยบอกว่าหลุดนะ
ครับ
ไม่มีแม้กระทั่งอีนักวิชาการที่สอนนิติศาสตร์นะ
อ่า
ก็ยังบอกไม่หลุด เออผมก็เลยบอกเออแล้วมันหลุดไหมล่ะ คือก็เลยทำให้เราบางทีอย่างที่ผมบอกเดี๋ยวนี้แบบเหมือนกับที่พระพุทธเจ้าทรงบอกนะทุกอย่างเป็นอนิจจัง
ใช่ใช่
เออมันไม่มีอะไรคงอยู่ไงนะ
นั่นดิเอ๊ะนะผมกำลังคิดอย่างนี้
ใช่ไหม
จำได้ไหมว่าเอ่อศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยให้
ครับ
อัยการเนี่ยส่งเหตุผลมาใช่ไหมว่าทำไมถึงไม่ดำเนินการกรณีธีรยุทธ์ถูกป่ะ
ใช่ ใช่ใช่
ถ้าสมมติส่งมาปุ๊บเนี่ยแล้วเข้าใจว่าสิบห้าวันนะ
ใช่ใช่
มันจะจบเมื่อไหร่ไม่รู้แต่ถ้าเกิดว่าจบปุ๊บศาลจะต้องมีคำวินิจฉัยว่าจะรับหรือไม่รับถูกไหม
ถูกต้อง ถูกต้องใช่อันดับต่อไปคือรับไม่รับใช่ไหมรับไม่รับโอเคถ้าสมมติเราดูในแง่กระบวนการก่อนนั้นนะหนึ่งรับไม่รับสองต้องไปดูว่าในศาลเนี่ยจะมีกี่
อ่า
เขาเรียกอะไร ก่ความเห็นเออจะเป็นแบบ
องค์คีณะเหรอ
majority หรือเสียงข้างมากเสียงข้างน้อยอะไรนึกออกไหมเพราะมันมันไม่มาทั้งหมดเนี่ยมันก็จะเป็นไปได้แต่อีกอันหนึ่งนะมันก็มีคนพูดแบบนี้นะอีกไม่กี่เดือนกกตเนี่ยจะหลุดประมาณห้าคนหมายถึงว่าหมดอายุห้าคน
อ่าอ่า อืม
ทีนี้เออเขาก็มองว่าตอนเนี้ยเสี่ยหนูก็พยายามยื้อทุกอย่างแหละ
ครับ
ยื้อไว้ก่อนยื้อไว้ก่อนเพื่อจะให้กกตชุดเนี่ยมันหมดไปสักห้าคนแล้วการเลือกกกตเนี่ยมันมาจากสวจริงป่ะสวมันมีอำนาจเยอะเพราะฉะนั้นเขาก็มองว่าโอเคเสี่ยหนูก็พยายามดึงทุกอย่างเนี่ยเพื่อจะให้กกตเนี่ยหลุดไปแล้วเดี๋ยวชุดใหม่มาว่ากันใหม่
อืม อืม
ทีนี้ถามว่าทำไมชุดใหม่มาแล้วว่ากันใหม่ก็คือก็ถ้าชุดใหม่เป็นของเสี่ยหนูการที่พรรคของเสี่ยหนูคือพรรคภูมิใจไทยจะโดนยุบเนี่ยมันก็มันก็ยากก็จะไปยุบพรรคอื่นก็ยุบไปแล้วกันนึกออกไหมฮะก็ยุบกันไปแล้วกันคืออะไรมันมีหลาย
อ่า อ่า
factor มากกว่าตอนนี้ครับคือพอบางทีก็บางทีพอเลยผมเมื่อวานเมื่อวานผมไปคุยกับพวกเพื่อนๆรุ่นใกล้ๆผมนะเขาก็เรียนพวกคณะอื่นอ่ะเรียนเขาบอกว่าทำไมอีพวกรัฐศาสตร์มันแบบ เออมันซับซ้อนจังวะผมบอกก็นี่ไงก็มันโง่ๆไงมันจะต้องคิดเยอะไงมันไม่เหมือนพวกฉลาดอย่างพวกเองที่เรียนบัญชีบัญเชอ
ไม่ต้องคิดเยอะ
เองก็จะคิดแบบเออไม่ต้องคือคือคิดไม่ต้องมาคิดแบบเราคือเราโง่เราก็คิดของเราแบบนี้ไปเรื่อยๆอะไรประมาณเนี้ยมันก็หัวเราะกันใหญ่เลยก็บอกว่า เออดูพวกเองแล้วมันก็ดูซับซ้อนจริงๆผมบอกซับซ้อนไม่ซับซ้อนก็ไม่ต้องกลัวนะจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยตั้งมาตั้งนานเนี่ยมีนายกรัฐมนตรีคนแรกอ่ะ
อ่า
มาจากเออมาจากรัฐศาสตร์ และเป็นคนที่ถูกกล่าวหาว่าเออลอกข้อสอบแล้วเข้ามหาคือแบบขโมยคำตอบแล้วเข้ามหาลัยได้อะอย่างอีพวกวิศวะวิศวะหมอเหมอทั้งหลายเนี่ยก็ได้แต่เล่นการเมืองอย่างเก่งก็ได้แค่เป็นรัฐมนตรี
อ่าคิดดูแล้วกัน
ของฉันเนี่ยเออของฉันเนี่ยมาเร็วกว่าเนี่ยรัฐศาสตร์กูทำได้ใช่ไหมเออมันก็มันก็มันก็คงแบบหัวเราะด้วยความขมขื่นผมก็ขมขื่นนะแต่ก็พูดแบบนี้แหละแต่อย่างที่ผมบอกนะ
อืม
คืออะไรมันก็เกิดขึ้นได้จริงๆกับการเมืองไทยอ่ะเพราะมันไม่มีมันไม่มีกฎที่มันเป็นชัดเจนตายตัว
ครับ ครับและจับตามองนะครับเอาละครับวันนี้รบกวนแค่นี้ก่อนเดี๋ยวโอกาสหน้าคุยกันใหม่ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
เนี่ยครับ อ่ะดูครับ โอเคครับ คุยกันสวัสดีครับครับ